พอละ ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ Furnaces Channel นะครับ วันนี้เรามีเตาชุบแข็งนะครับ อีกหนึ่งเตานะครับ มานำเสนอนะครับสำหรับผู้ที่สนใจให้รับชมกันนะครับ ซึ่งก่อนอื่นที่เราจะส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ต่างประเทศ ซึ่งเตาตัวนี้เป็นเตาของทาง Honda ทางกัมพูชานะครับ ซึ่งสั่งเรามาผลิตโดยเฉพาะ ซึ่งในส่วนของรายละเอียด ตัวเงื่อนไขในเรื่องของงานชุบโลหะ ซึ่งลูกค้าได้ออกแบบมาว่าในส่วนของน้ำหนักเนี่ยจะมีค่อนข้างเยอะนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณเกือบหนึ่งร้อยกิโลนะครับ แล้วก็กำลังวัตต์ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ดีไซน์ออกมาในรูปแบบของตัวเครื่องดีไซน์รุ่นนี้นะครับ ซึ่งสามารถที่จะทำงานได้ประมาณสองคนสบายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในส่วนประกอบของเตาตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ครับ ตอนนี้เรามาดูส่วนประกอบของตัวเตากันก่อนนะครับ ว่ามีส่วนประกอบอะไรกันบ้างนะครับ อันดับแรกก็คือในส่วนของระบบเปิดปิดนะครับ เราใช้เป็นระบบเปิดปิดแบบสไลด์ขึ้นลงนะครับ ขึ้นลงโดยใช้ระบบกระบอกลมนะครับ ระบบ pneumatic นะฮะ ก็เราจะมีตัว hand valve นะครับ ตัวนี้เปิดขึ้นได้เลยนะครับนะครับ เปิดขึ้นนะครับ พอถึงสุดแล้วเนี่ยเขาจะตัดการทำงานอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะค้างเลย โดยที่กรณีถ้าเรามีการซ่อมบำรุง maintenance อะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็มีพินนะครับ เสียบนะครับ เป็นระบบ safety นะฮะไว้สำหรับป้องกันความปลอดภัยนะครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้เราเสียบทิ้งไว้นะครับ กรณีที่เราใช้งานเราก็ถอดออกนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมถอดออกนะครับ อันนี้คือในส่วนของประตูนะครับ ขึ้นลงนะครับ ดีไซน์ ส่วนที่สองก็คือจะเป็นในเรื่องของภายในตัวเตานะครับ ตัวเตารุ่นนี้นะครับ ออกแบบมาในขนาดความกว้างอยู่ที่กว้าง หกสิบ เซนนะครับ ความสูง สี่สิบ เซนนะครับ แล้วก็ความลึกอยู่ที่ หนึ่ง เมตรนะครับ โดยสังเกตภายในตัวเตานะครับ พื้นเตาเนี่ยเราดีไซน์มาสำหรับนับรับน้ำหนักโดยเฉพาะเลยนะครับ โดยใช้เป็นอิฐหนักนะครับ โดยที่พื้นเตาเนี่ยสามารถที่จะถอดตัวอิฐแล้วก็เปลี่ยนได้นะครับ กรณีที่มีการแตกเนี่ย โดยสังเกตตัวพื้นเตาเนี่ยของเราจะมีฮีตเตอร์นะครับ อยู่สองฝั่งนะครับ ซ้ายขวานะครับ ตัวฮีตเตอร์ภายในของเราดีไซน์สามารถเปลี่ยนได้ในอนาคตนะครับ สามารถเปลี่ยนได้เอง หรือว่าจะให้ทางเรา เปลี่ยนเองก็ได้ครับ ก็ ทางลูกค้าก็สามารถที่จะแจ้งเรามาได้เลยนะครับ ส่วนฮีเตอร์ภายในของเราออกแบบมาสูงสุด ถ้าเป็นรุ่นนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบ กิโลวัตต์นะฮะตัวนี้ ก็ให้กำลังไฟที่ค่อนข้าง สูงนะครับสำหรับกระชับในเรื่องของเวลาในการ heat up นะครับ เพราะว่าดีไซน์ของลูกค้าเจ้านี้เนี่ยน้ำหนักชิ้นงานค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของกำลังวัตต์ต้องสูงนิดนึงนะครับ อันนี้คือขนาดภายใน ซึ่งสังเกตด้านหน้าหน้าตู้เนี่ยครับ เราจะใช้พลาสติกหนักนะครับ ทนแรงกระแทกนะครับ จะค่อนข้างที่จะเสียหายได้ยาก แต่ก็ต้องระวังนิดหน่อยเหมือนกันนะครับ อันนี้ส่วนภายในเตานะครับ ส่วนที่สามเนี่ยเรามาดูในเรื่องของระบบ control นะครับ ระบบ control ของเราเนี่ย จะเป็น ดีไซน์มาในรูปแบบของ touch screen นะฮะตัว touch screen ก็จะมี touch screen แล้วก็มีตัวโปรแกรมนะครับ มี power meter แล้วก็มีปุ่มแสดงสถานะการทำงานนะครับนะครับ ว่าเป็นลักษณะไหนอะไรยังไงนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการทำงานเป็นแบบไหนนะครับ มาดูในเรื่องของระบบ control กันนะครับ control ของเรานะครับ ออกแบบมาเป็นในรูปแบบของตัว touch screen นะครับ ตัวนี้ touch screen ตัวนี้เนี่ยของเราสังเกตจะมีอยู่สองส่วนก็คือจะมี touch screen แล้วก็ในเรื่องของตัว temp นะครับ คือสองส่วนเนี่ยทำงานคู่กันนะครับ ก็ทางคนใช้งานเนี่ยผู้ใช้งานสามารถที่จะเซตได้โดย touch screen จากข้างบนหรือว่าจะกดด้านล่างก็ได้นะครับ ในส่วนของไอตัวในส่วนของตัวด้านล่างเนี่ยนะครับ จะเป็นตัวโชว์นะครับ ตัวดิจิตอลมัลติมิเตอร์นะครับ ว่ากินกระแสไปเท่าไหร่ใช้กำลังวัตต์ไปเท่าไหร่นะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นปุ่มควบคุมสถานะการทำงานส่วนต่างๆนะครับ ก็จะเป็นปุ่ม power เปิดการใช้งานฮีเตอร์ปุ่มฮีเตอร์เปิดการทำงานของฮีเตอร์นะครับ ปุ่ม alarm นะครับ โชว์เสียง alarm เตือนในกรณีที่ จบโปรแกรมเรียบร้อยแล้วจะเสียงเตือนแล้วก็เราก็สามารถที่จะเปิดประตูเอาชิ้นงานออกมานะครับ ส่วนด้านล่างก็คือจะเป็นระบบ safety กรณีถ้ามีไฟช็อตไฟรั่วเนี่ยระบบจะตัดการทำงานทั้งหมดนะฮะและโชว์หลอดนี้หลอดเดียว ก็ผู้ใช้งานก็สามารถที่จะมาเช็คได้นะครับว่ามีอะไรผิดปกติบ้าง แล้วในส่วนอีกตัวนึงก็คือจะเป็นปุ่ม emergency แล้วก็ในส่วนของตัวปรับกระแสนะครับ ก็หลักๆก็การใช้งานของหน้าตู้เนี่ยจะมีคู่มือให้อยู่แล้วนะครับ เราก็อาจจะไม่ได้ลงลึกในรายละเอียดมากนะครับ ส่วนในเรื่องของการใช้งานการเปิดการใช้งานนะครับ การใช้งานคร่าวๆเนี่ยปกติเราตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะจำลองการเปิดนะครับ ตอนนี้เราเปิดการทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่สังเกตในเรื่องของฮีเตอร์ยังไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ย ของเราจะมีระบบที่เรียกว่าเป็น safety หน้าประตู กรณีถ้าประตูยังไม่ปิดนะครับฮีเตอร์ก็จะไม่ทำนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดได้นะครับ จากเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ก็ของเรามีทั้งเตามาตรฐานนะครับ รุ่นมาตรฐานแล้วก็เป็นเตาที่สั่งทำพิเศษนะครับ สามารถที่จะสอบถามมาได้เลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะครับของทุกคนนะครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวยังไงคราวหน้ามาพบกันอีกครั้งจะมีเตาดีๆมาให้รับชมกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ